รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำตัวก่อน สวัสดีครับ ผมสัญญาณพัสธรครับ
สวัสดีครับผมเทพวรชัยครับผม
และเราอยู่ที่
พัทยา
ไม่ใช่
ที่ไหนที่ไหนเอ่ย
อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม
ซึ่งข้างหลังเรานี่ก็คือเป็นแลนด์มาร์คเลย
ใช่
ที่คนที่มาที่นี่จะต้องแวะมาถ่ายรูปที่นี่
ก็คือจะมีต้นตาล3ต้นนั่นเอง
เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะพี่เนาะตรงเนี้ยมาแล้วไม่ถ่ายรูปไม่ได้
เออไปดิ
มันจะต้องแบบที่สุดเลย
มา
1 2 3มา
ยากไปไหม มาถ่ายให้มา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณครับ
ครับ
ไม่ใช่เซลฟี่ครับถ่ายรูปผมครับ
อ๋อโอเค วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างครับ
จริงๆ หลายๆทริปที่ผ่านมาเราก็ไปเที่ยวแบบว่าหลายๆที่มาแล้ววันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างวันนี้เราจะมาท่องเที่ยวแบบว่าเชิงอนุรักษ์บ้างดีกว่าเพราะว่าได้ข่าวว่าที่นี่เขาจะมีชุมชนหรือว่ามีการเรียนรู้ที่มันเกี่ยวกับแหล่งการอนุรักษ์ของทางชุมชนที่เขาจัดตั้งขึ้นมาด้วย
อ๋อเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
หลายๆส่วนใช่ครับผม
ในแต่ละที่เนี่ยมีการอนุรักษ์หรือว่ามันมีวิธีการยังไงครับ
ครับ คุณลุงครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินเขาว่าธนาคารปูม้าเหมือนกันปูหนึ่งตัวเนี่ยมันจะออกไข่ได้มากสุดเนี่ยถึง1 ล้านตัว
เออไม่น่าเชื่อเนาะจากแบบนากุ้งกลายเป็นแบบ ดูดิเป็นป่า
เป็นระบบนิเวศตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยถูกสร้างด้วยน้ำมือมนุษย์ทั้งหมดครับ
ซีฟู้ดก็แบบดีอ่ะปังไม่ไหวแม่
จริง
เดี๋ยวท้ายๆเนี่ย เรามีอะไรมาให้ร่วมสนุกแน่นอน เอาส่วนลดไปเลย 20%
เฮ้ย
20%
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่เทป
ตอนนี้เราอยู่กันที่ธนาคารปูม้าใช่ไหมครับคุณลุงครับ
ใช่ครับ
เอาละครับเราอยู่คุณลุงสวัสดีนะครับคุณลุงโห
คุณลุงสวัสดีครับคือผมเอาจริงๆนะพี่เจิ้นคุณลุงครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินเขาว่าธนาคารปูม้าเหมือนกันมันหมายความว่า
ครับ ใช่
ปูเข้ามาทำงานแล้วเขาเอาเงินมาฝากเหรอครับหรือยังไงครับ
เฮ้ย
ไม่ครับธนาคารปูม้าคือว่าเวลาชาวประมงได้ปูม้าที่มีไข่นอกกระดองครับก็จะเอามาอนุบาลที่นี่เพื่อให้เกิดลูกเมื่อเกิดลูกแล้วแล้วก็ ปล่อยลูกปูขึ้นสู่ธรรมชาติก่อนที่เราจะเอาแม่ปูไปขายครับ
อ๋อเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูให้เขาเกิดลูกก่อนใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเวลาเขาสลัดออกมาครับก็จะเป็นตัวลูกปูเล็กๆคือ
อ๋อครับ
เรียกระยะชูเอี้ยครับเราก็ปล่อยระยะนี้แหละครับให้เขาไปหากินโดยธรรมชาตินะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ให้ปลากินนะครับที่นี่จะปล่อยลูกปูเวลากลางคืนเพราะว่าปล่อยกลางวันนี้ปลาเยอะถ้าเราปล่อยกลางคืนนี่อัตราการรอดของลูกปูก็จะมากขึ้นนะครับแม่ปูหนึ่งตัวก็อยู่ที่ขนาดของปูครับ300,000ถ้าตัวใหญ่ก็ถึง1
อ๋อ
ล้านตัวครับอัตราการรอดเราคิดว่าคาดว่าตั้ง 1% ก็ถือว่าเยอะแล้ว เพราะหลังจากที่เราทำธนาคารปูแล้วปล่อยลูกปูคืนสู่ธรรมชาติก็ทำให้ลูกปูกลับมาเราจับปูได้ทั้งปีอันนี้คือตัวชี้วัดจากการมีธนาคารปูครับ
อืม คุณลุงครับนี่อยากเห็นลูกปูตัวเป็นๆนะครับคุณลุง
ครับ ที่ร้อยเป็นกลุ่ม
อุ้ยอุ้ยปูดิ้น
ครับครับอัน
ไหนอะคุณลุง
โอ
นี้
้
คือลูกปูครับที่เขาสลัดออกมาจากไข่สีดำครับ
ถ้าตัวขนาดนี้เนี่ยเราสามารถปล่อยลงไปในสู่คืนธรรมชาติได้แล้วเหรอครับ
ได้ครับได้
อืม
ทุกคนที่ดูอยู่นะครับอาจจะดูไม่ออกแต่ถ้าดูแบบใกล้ๆอ่ะมันจะเห็นเป็นลูกปูแบบมันเล็กมากๆอ่ะเล็กแบบเล็กมากอ่ะ
วิ่ง วิ่ง
เล็กเท่าแบบฝุ่นเลยอะ
ปูหนึ่งตัวเนี่ยมันจะออกไข่ได้มากสุดเนี่ยถึง1
อืม
ล้านตัว
ใช่
แต่ถ้าเกิดตามธรรมชาติเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยกินไปได้มันก็จะแบบเหลือรอดไม่ถึง
ใช่ ใช่
10% อะไรอย่างเงี้ย
อดีตก็ได้มีการทำนากุ้งนะครับพอทำนากุ้งไปที่นี่ก็ปลากุ้งกลางอะไรต่างๆก็จะหมดไปแต่มาณปัจจุบันนี้ครับหลังจากที่ได้มีการฟื้นฟูป่าชายเลนป่ากุ้งกลางขึ้นมาใหม่นี่ตอนนี้ก็ทำให้สัตว์น้ำครับได้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วครับณปัจจุบันนี้ครับ
ครับ อืม
คุณลุงอยู่ในสมัยนั้นพอดีต้องขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
และนี่แหละครับก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรของการทำประมงกิจกรรมต่อไปของเราเนี่ยเราก็จะไปศูนย์การเรียนรู้อีกแห่งหนึ่ง
ซึ่งอดีตเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นนากุ้ง
ใช่
แล้วทำไมตอนนี้ถึงมีความอุดมสมบูรณ์เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าเป็นแบบนั้นได้ยังไงครับ
ขึ้นมา ใช่ครับผม เย้เอาละครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีครับผมแน่
เย้ ใช่ครับผมศึกษามาว่าที่นี่เนี่ยเคยเป็นนากุ้งร้างอ๋อ
ครับ เป็นนากุ้งล้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกตื่นเต้นนะเหมือนแบบรู้สึกว่าเรากำลังจะเข้าไปในความอุดมสมบูรณ์อ่ะอุ้ยนี่ไงปูเนี่ย การที่ผมมาที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าผมเนี่ยนึกถึงตอนเด็ก
อือฮึ
ที่แบบว่าเราไปทัศนศึกษา
ก็สำหรับพื้นที่การเรียนรู้ในศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะครับส่วนหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยก็คือในส่วนของเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับระยะทาง 850 เมตรนะครับซึ่งในเส้นทางเนี่ยก็จะมีจุดเรียนรู้มากมายกว่า 83 จุดเลยทีเดียวนะครับ
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
โอ้นี่ไงคณากุ้ง ไอ้นี้เขาเรียกว่าประตูคณากุ้งไงที่เรายืนอ่านเมื่อกี้
อ๋อคืออันนี้เหรอ อ๋อเนี่ยที่พี่อ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหม
โหแสดงว่าที่นี่อ่ะ คือเขาทำเพื่อแบบเป็นศูนย์การเรียนรู้ระบบนิเวศจริงๆเพราะว่าดูดิมันกลายเป็นแบบต้นไม้แบบไม่น่าเชื่อเนาะจากแบบนากุ้งกลายเป็นแบบ ดูดิเป็นป่าแบบ
เหมือนต้องตั้งใจทำมากเลยนะให้มันแบบพลิกฟื้นจริงๆอ่ะเนาะพี่เนาะมันก็ไม่ใช่แบบเล็กๆนะคือผมมองเท่าที่เรามองกันตรงเนี้ยคือมันก็เป็นป่าที่มีขนาดใหญ่อะ
คือเขาก็ไม่ได้แบบรื้อทิ้งอ่ะมันก็ยังเป็นแบบซากเก่าๆ
อย่างเราเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อดั้งเดิมมันเป็นแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
พอมากลายเป็นแบบนี้ก็ รู้สึกว่ามันทำให้พื้นที่ตรงนั้นมีประโยชน์มีคุณค่า
ใช่
แล้วก็มาสู่เส้นทางเรื่องของการเปรียบเทียบป่าเก่าป่าใหม่นะครับอย่างที่เราเป็นป่าปลูกป่าดั้งเดิมนะครับที่ไม่ถูกรื้อออกไปตอนช่วงนากุ้งนะครับกับป่าชุดใหม่ฟื้นฟูขึ้นมาก็สามารถมองเห็นความแตกต่างได้นะครับเปรียบเทียบป่าชุดเดิมแล้วก็ป่าชุดใหม่ได้อย่างชัดเจนนะครับจากพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
อันนี้เราอยู่กับพี่จูนแล้วครับผม
ครับก็อย่างที่น้องเทมน้องเจิ้นมานะครับเราก็เป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้
ครับ
ด้านป่าชายเลนนะครับแต่ว่าป่าชายเลนของเราเนี่ยไม่ได้เหมือนที่อื่นมันจะมหัศจรรย์กว่านั้นถ้าเรารู้ที่มานะครับก็คือพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นนากุ้งร้างมาก่อนนะที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นบ่อกุ้งหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้นไม้ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยปลูกด้วยคน นะฮะปลูกด้วยน้ำมือมนุษย์ทุกต้นเลยฮะที่เราเห็นที่นี่
ปลูกด้วยคนเหรอครับ โอ้ โหพี่มันเยอะมากเลยนะ
อันนี้ก็สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของชุมชนนะครับ
ครับ
ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วง 2524 จนถึง 2534 เนี่ยก็มีการให้สัมปทานเป็นพื้นที่ทำนากุ้ง ในหลวงร.9 เนี่ยท่านเสด็จมาที่วนอุทยานปราณบุรี
อยู่ไกล
ท่านก็ทรงสายพระเนตรยาวไกลนะครับเพราะว่าชาวประมงที่นี่เนี่ยต้องพึ่งพาป่าชายเลนก็ทรงโปรดในการฟื้นฟูในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็นำไปสู่เรื่องของการนำพื้นที่เข้าสู่โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติตอนที่พระองค์ทรงครองราชย์ปีที่ 50 ตอนนั้นทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทด้านพลังงานที่ต้องการดำเนินงานควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็เข้ามามีส่วนร่วมในการรับอาสาปลูก1 ล้านไร่นะครับซึ่งรวมถึงพื้นที่แปลงตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมกันพลิกฟื้นนะครับจากนากุ้งจนมาเป็นป่าชายเลนที่เห็นนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นป่าชายเลนคนสร้างนะครับ
ๆคนสร้างจริง
ก็คือทุกอย่างที่เป็นระบบนิเวศตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยถูกสร้างด้วยน้ำมือมนุษย์ทั้งหมดครับ ซึ่งตรงนั้นเองเราก็ได้มากำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานออกเป็น4ด้านนะครับก็คือเรื่องขององค์ความรู้เราเป็นศูนย์เรียนรู้เราจะต้องมีองค์ความรู้ของเราอยู่ตลอดเวลาก็จะมีงานวิจัยอะไรต่างๆนะครับด้านที่2ก็คือการพัฒนาสังคมแล้วก็คุณภาพชีวิตชุมชนเมื่อเขามีรายได้จากป่าแล้วเขาก็จะร่วมดูแล
ครับ
นะครับ
ครับ
ด้านที่3ก็คือด้านการท่องเที่ยวทำให้ได้มาตรฐานเรื่องของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนแล้วก็การท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวสีเขียว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายคือด้านสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีกิจกรรมด้วยนะครับก็คือเรื่องของแผนงานส่งเสริมและก็การจัดการ มลพิษในพื้นที่
การจัดการขยะอินทรีย์เนี่ย มีอยู่หลัก
พื้นที่โดยรอบตอนนี้เรามีวิกฤตเรื่องของขยะอินทรีย์ซึ่งพื้นที่เราเนี่ยจะเป็นพื้นที่นำร่องในเรื่องของการไม่มีขยะออกไปด้านนอกก็เลยนำมาสู่เรื่องของวันนี้ก็คือวันนี้เรามีกิจกรรมอบรมเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์ครัวเรือน
ครับ
ด้วยนวัตกรรมที่เป็นสิทธิบัตรของบริษัทปตท.ด้วยก็คือตัวของชุดย่อยสลายขยะอินทรีย์หรือ
อืม
Biodegradation Bin ที่เราเรียกสั้นว่าชุดถัง
อืม
BB วันนี้เรามาอบรมให้กับหน่วยงานเครือข่ายแล้วก็ชุมชนที่มีความสนใจครับเขาก็จะนำเอาสิ่งเหล่านี้ไปส่งต่อในพื้นที่เครือข่ายของเขาต่ออีกรอบหนึ่ง
ครับ
ไอชุดถัง BB เนี่ยมันทำยังไงแล้วประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง
จะเดี๋ยวไปดูกันได้เลย ก็คือจริงๆเริ่มต้นในปี 2563 เนี่ยนะครับเรามีการส่งเสริมชุดที่เรียกว่าถังหมักรักโลก นะฮะเป็นต้นแบบชุดแรกเลยนะครับแต่ว่าถังชุดนั้นเนี่ยเป็นถังที่ฝังดินลงไปคือบางพื้นที่เนี่ยดินไม่เหมาะสมอัดแน่น นะครับหรือบางครั้งไปติดตั้งในที่ลุ่มพอฝนตกก็น้ำไปท่วมขังอยู่ในถังเราก็เลยเอาปัญหาตัวนั้นเนี่ยมาพัฒนาแล้วเรามีการต่อท่อเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นการใช้ชุดถัง BB เนี่ยมันจะอาศัยหลักการก็คือมีความชื้นนะครับมีออกซิเจน
ครับ ครับ
มีจุลินทรีย์
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของความร้อน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขุดดินแล้วเราชุดนี้ไปตั้งในพื้นที่ที่แดดส่องถึงนะครับความร้อนจากถังก็จะถูกหมุนเวียนด้วยความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้อากาศเนี่ยลอยตัวแล้วก็มีการดูดอากาศใหม่เข้าไปตลอดเวลาก็จะทำให้อาหารหรือเศษอาหารด้านในเนี่ยถูกย่อยแบบใช้ออกซิเจนก็จะมีการย่อยรวดเร็วไม่เกิดแก๊สที่เป็นก๊าซเรือนกระจกสุดท้ายก็ได้สารอาหารที่ไหลออกมาเป็นอาหารให้กับพืชด้วยเราก็จะเห็นนะครับว่าตัวใบไม้เนี่ยมันไม่แน่นเหมือนดินนะฮะก็จะมีช่องว่างของอากาศเนี่ยอยู่เยอะแยะเลยแล้วเราก็มีระบบท่อด้วย
ไปวางตามที่ที่เราแบบว่า วางคิดไว้ว่าเหมาะสม
ใช่
จากแต่ก่อนที่เคยแบบเก่าที่อยู่กับที่แล้วมันอาจจะแบบไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่นอันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนไป
อยู่กับที่ ใช่ใช่ครับผม ใช่
วางในที่ที่เราอยากวางได้
ใช่พอเราอยากใช้ปุ๋ยก็ยกถังขึ้นมันก็จะเป็นดินที่ย่อยสลายสมบูรณ์
ครับมีธาตุอาหาร
ตรงนั้นก็มีธาตุอาหารครบถ้วนเลยถ้าเทียบกับนวัตกรรมของต่างประเทศเนี่ยถือว่าถูกมาก ก็ปีนี้เรามีเป้าหมายที่จะใช้ชุดถังตัวนี้ในการลดในครัวเรือนจริงๆในชุมชนเนี่ยให้ได้ 1 ตัน
ครับ ครับโอ้
ขยะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถที่จะใช้และไปขอทาง องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกได้ด้วยนะฮะเป็นโครงการที่เรียกประกาศนียบัตรเลสนะครับเขาจะออกประกาศนียบัตรให้ว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งในการลดภาวะโลกร้อน
เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากมากเนาะ
ไม่ยากครับ
ที่นี่มันมีกิจกรรมในแต่ละเดือนไม่ซ้ำกันใช่ไหมครับพี่จูนอย่าง
ใช่ครับก็เราต้องการให้เกิดการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการเรียนรู้
ครับ
นะครับก็ในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะมีไฮไลท์ที่ปรับเปลี่ยนแตกต่างกันไปทาง Facebook ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข่าวความเคลื่อนไหวของศูนย์ได้เราก็จะมีการโปรโมทไฮไลท์นะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับ กิจกรรมอะไรบ้าง
โหวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่จูนมากเลยนะครับ
บอกไปเลย ขอบคุณมากครับพี่จูนครับ
ครับยินดีครับผม
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนพร้อมกันฮะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ค่อนข้างจะหอบหน่อยนะเพราะว่า มันหลายชั้นอะ
มันก็จะเห็น ภาพ พาโนรามา หรือว่าเห็น ทัศนียภาพของ
เอาจริงๆก็ถือว่า
ที่นี่เลยทั้งหมด
หายเหนื่อยอยู่นะเพราะว่าแบบ ผมชอบนะ ผมชอบนะต้นโกงกางเนี่ยดูดิ texture หรือ layer สีของมันอ่ะโอ้โห
มันขึ้นแบบ
มันจะเป็นสีมันจะไล่สีด้วยนะตรงยอดต้นไม้ดูดิ
พอดีนะเรียม
เวลาถ่ายรูปแบบนี้โคตรสวยเลยแล้วแบบข้างหลังเป็นภูเขาอีกอ่ะป่าเต็มไปหมด
ภาพนะปะการังในอดีต
นี่เราอยู่ตรงนี้เนาะ
เขาสรรหาที่ทำเนาะ
จริงก็คือเนี่ยคนมาปลูกทีละนิดอ่ะดูดิ ปลูก จนกลายเป็นแบบนี้นะครับผมอย่างที่เราเห็นข้างหลังนี้ฮะ
เรียนรู้แล้วมันก็ต้องอิ่มท้องด้วย แล้วถ้าคุณอยากจะอิ่มท้องคุณก็ต้องมาที่อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอก ขอเข้าไปกินก่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่หิวแล้วใช่ไหม
อะไรอีกอ่ะ
ร้านอิ่มอกอิ่มใจนอกจากจะมีโซนตรงนี้แล้ว เขายังมีโซนฝั่งนี้ด้วยครับนี่ครับทุกคนครับ
แล้ว เฮ้ย
เป็นริมทะเลครับผมนี่ต้องขอบอกก่อนเลย
เดี๋ยว
น้อยร้านนะที่จะมีแบบนี้ผมบอกเลย
ตรงนี้ก็ใช่ของร้านนี้เหรอ
ใช่ของร้านอิ่มอกอิ่มใจเป็น
สามารถเข้ามานั่งได้เลย
ความยาวของหน้าหาดเนี่ยผมว่าเกิน100 เมตรอะโอ้ยดูดิ มันจะมีร้านอาหารสักกี่ที่ที่แบบคุณสามารถ สั่งอาหารมานั่งชิลริมทะเลดูพระอาทิตย์ตกดินวิวทิวเขาเป็นเขากะโหลกอ่ะมันไม่มีอีกแล้วอาหารที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเหมือนกันเรื่องของความสดสะอาด
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยใหญ่โตมากนี่ก็คือเป็นการรวมตัวซีฟู้ดเรียกง่ายๆคือยกทะเลมาทั้งหมดในทะเลข้างๆผมเนี่ยที่วิวเนี่ยมาอยู่บนโต๊ะผมเลยครับ
ของจริงต้องแบบนี้ครับของจริงต้องแบบนี้ฮะ
โหน่ากินมาก เฮ้ย
นี่เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะยกทะเลใช่ไหม
ใช่
อันนี้ยกทะเลของจริง
โห
อันนี้คือ รวมเลเทกระชัง
พี่เทพครับเชิญนั่งก่อนเลยครับ
ครับผม อ๋อได้เลยครับอยากนั่งแล้วครับผม
ตอนนี้ ทำตัวไม่ถูกจริง
อาหารเต็มโต๊ะซีฟู้ดแน่นๆจัดเต็มแบบนี้กับบรรยากาศริมทะเลที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารริมทะเลที่วิวดีที่สุดอิ่มอกอิ่มใจ อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน เพราะว่าเดี๋ยวท้ายๆเนี่ย เรามีอะไรมาให้ร่วมสนุกแน่นอน เอาส่วนลดไปเลย 20%
เฮ้ย
20% ไม่มีแล้ว
เดี๋ยว
มาคอมเมนต์ในเพจ Joy ‘s Day ถนนแห่งการเดินทาง
ครับ
เพื่อลุ้นรับรางวัล Gift Voucher 500 บาท
ทั้งหมด10 รางวัล
10 รางวัลเพื่อมาทานอาหารร้านนี้
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
มีสักกี่ร้านที่แบบว่าซีฟู้ดแน่นๆแบบนี้สดสด แล้ววิวเป็นเขากะโหลกแบบนี้ มันไม่มีแล้ว มันมีที่นี่ที่เดียว
กับแฮชแท็กที่ชื่อว่า
อิ่มอกอิ่มใจ
เมื่อไปปราดนั่นเอง
ถูกต้องครับผม
<laughs> โอเค
ผมรออยู่เมื่อกี้ผมรออยู่นะ
ช่วยทันใช่ไหมช่วยทันใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเซตเมนูที่เขาแบบจัดเต็มมาให้เรานะ
บ้างมีอะไรบ้าง
ผมสามารถยกขึ้นมาแบบให้กล้องเขาเห็นเลยได้ไหม
เฮ้ยมีอะไรบ้างอ่ะ
ขอรีวิวหน่อยได้ไหมรีวิว
รีวิว
รอรีวิวโอเค
โอเคเฮ้ยเดี๋ยว
เอาอะไรคุณชอบกินหอยไหม
ผม เอากินหอยเลย
อ่ะเอาเลย
เอาเลย นี่หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ครับผมขอหยิบมาเลยนะครับผมนี่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆครับผมนี่ครับ
โอ้ยมือสั่นแล้วอ่ะ ตื่นเต้นกับอาหารอะ
รวมเลยเทกระชัง
รวมเลยเทกระชังจริงๆร้านเนี่ยถ้ากินแล้วอร่อยอ่ะต้องอร่อยแบบตะโกน
โอเค
อร่อยแบบตะโกนใช่ไหมต้องบอกว่าเฮ้ยอร่อยไม่ได้ต้องแบบ
อร่อย เดี๋ยวไมค์จะแตกคนฟังเขาคงจะแบบของจริง
อร่อยจริง
คนฟังก็แบบหูแตกเบาๆหน่อย
บอกเลย อร่อยอร่อยจริงๆอ่ะ
แมงดา
ยำไข่แมงดายำไข่แมงดา
ทะเล ยำไข่แมงดาทะเลขอชิมหน่อย
โอ้โห อร่อย เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ หูแล้วบรรยากาศร้านคือแบบ คือทุกอย่างมันลงตัวครับคุณผู้ชมมันลงไปหมดเลยอ่ะ
ถ้างั้นขอ
มันจะลงไปในท้องหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เฮ้ยจริงดีมากเลยนะ ผมว่าถ้ามาเป็นคู่รักอ่ะก็ work
work
มาเป็นครอบครัวก็ได้
work
หรือจะมาเป็นแบบเป็นงานเลี้ยงก็ได้เป็นงานสังสรรค์หรือว่าเป็นงานแต่งก็ได้เพราะว่าธีมของร้านอ่ะคุณดูสังเกตดู
แล้วก็ work อืม
เขาก็จะมีธีมแบบ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ
อืมอืม
จัดธีมแบบเป็นงานแต่งผมคือผมเข้ามาผมรู้สึกว่าพรีเวดดิ้งอ่ะใส่ชุดแบบพลิ้วๆสีขาวๆอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม
หางยาวสัก8 เมตรอะไรเงี้ยมันก็ได้อ่ะมันสวยอ่ะแล้วก็มาถ่ายรูป
เขาบอกว่ากลางคืนก็มีดนตรีด้วย folk song เก๋ๆเบาๆนี่ก็พูดอยู่คนเดียวพูดจนหมดแล้วแล้วคุณก็กินกินเอากินเอา
พูดไปเรื่อย อร่อย
เทียบเคียงได้กับ
ฝ่ามืออะ
ฝ่ามือ
ตายแล้ว
ซึ่งผมแกะแล้วนี่มานี่เลยดีกว่านี่ดูครับ ดูครับ
ใหญ่กว่าหูอีก
<laughs> โอเค กินแล้วนะจิ้มกับซีฟู้ด
ซีฟู้ดก็แบบดีอ่ะปังไม่ไหวแม่
จริง
โอเค อิ่มอกอิ่มใจ แฮชแท็กอะไรนะ
อิ่มอกอิ่มใจเมื่อไปปราณนะ
อิ่มใจ ปราณ
อย่าลืมแฮชแท็กอันนี้ครับไปหาดูได้ครับไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนแล้วก็มาแฮชแท็กอันนี้ดูคุณจะเห็นคนอัพรูปเยอะแยะมากมายก็อ่ะเดี๋ยวขอมาใกล้ๆอันนี้ไม่ได้คือ
อันนี้อะไรนะ
ชอบมากไข่ดอง
ปูไข่ดอง เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ
เฮ้ยนี่ก็พูดอยู่คนเดียวนี่ก็หยิบไปแล้วเหรอมา เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เป็นร้านอาหารทะเลซีฟู้ดที่ คนเยอะก็จริงนะแต่เราไม่รู้สึกว่าอึดอัดจนเกินไปเพราะว่าเขาจัดส่วนจัดสรรแบบสเปซได้ดี
อ่ะ
มันส่วนตัวนะมันแบบ private อะไรอย่างเงี้ยด้วย
มา
แต่อันนี้ไม่ใช่ต้มแซ่บอันนี้เป็นแกงส้ม
แกงส้มยอดมะพร้าวไข่ปลาริวกิว
ไข่ปลา ริวกิว
จะตักไปทางไหนก็จะเจอแต่ไข่
แบบเนี้ย กินได้ทั้งวันนะครับ บอกเลยว่ามันอร่อยมาก อยากให้ทุกคนมาและที่สำคัญนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน เพราะว่าเดี๋ยวท้ายๆเนี่ย เรามีอะไรมาให้ร่วมสนุกแน่นอน ส้มตำปูม้า
โอเคเขาไม่ห่วงปูเลยอะดีๆนี่
ใส่ปูประมาณ 2,700 กว่าตัว
มันก็เวอร์ไป <laughs> นี่
เยอะไปใช่ไหมเยอะไป
นี่ครับ
ขออนุญาตครับผม ที่ร้านเรามีที่หนีบก้ามปูครับผม
ไม่ทันแล้วครับ ผมกันแล้วครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับพี่ <laughs> เอาละครับที่นี่นะครับเขาบอกว่าสามารถจัดเลี้ยงได้มากกว่า100 คนเลยครับผมมินิคอนเสิร์ตอะไรก็ทำได้หมดเลยจริงๆนะ
ใช่ครับผม
แถมอาหารก็อร่อยและแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญครับผม
ใช่เมื่อกี้เราบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่า ท้ายรายการเนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วย
ครับและมันทำได้ง่ายมาก
มากๆ
สำหรับของรางวัลที่คุ้มค่าอันนี้ครับทุกคน กติกาเป็นยังไงครับพี่เทป
กติกาก็คือทุกคนนะครับเข้าไปในเพจ อิ่มอกอิ่มใจนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เมนูที่คุณอยากกินเสร็จแล้วคุณแคปหน้าจอมาคอมเมนต์ในเพจ Joy ‘s Day ถนนแห่งการเดินทาง
ครับ
เพื่อลุ้นรับรางวัล gift voucher 500 บาท
ทั้งหมด10 รางวัล
10รางวัลเพื่อมาทานอาหารร้านนี้เอาวันนี้เลยวันนี้เลยถ้าคุณมาจากรายการเราแล้วไปพักที่ปราณบุรีคาบาน่ารีสอร์ท เอาส่วนลดไปเลย 20%
เฮ้ย
20% ไม่มีแล้ว
เดี๋ยว 20 เลยเหรอ
จนถึง ใช่ครับแต่ขอบอกก่อนนะว่า 20% นี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นมากินข้าวแบบนี้ก็อร่อยแบบนี้แล้วแล้วกลับไปแบบได้ส่วนลดที่พักอีก
คือแค่บอกว่า
คุ้มมาก
เราติดตามจากรายการ Joy ‘s Day แค่นี้
ครับผม
แล้วเวลาเข้าพักก็
ได้ส่วนลดไปเลย 20%
ได้ส่วนลดไปเลย 20%
ครับ
โอ้โห คุณไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วปราณก็ใกล้มาก คือไม่ได้ไกลเลย
ใช่ครับ
เวลาเหมาะกับการมาเที่ยวมาก แล้วก็มารับประทานอาหารอร่อย โอ้โห relax ได้แค่แบบว่า คือมันโอเคอะคุ้มค่ามากครับผม
ใช่
อ่ะ
รู้สึกว่าวันนี้ happy มาก แล้วก็ enjoy กับการท่องเที่ยวแบบนี้มาก ได้ดูความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติของที่นี่
จริง จริงได้ไปหลายที่เรียกว่าค่อนข้างครบเลยเนาะ
ครับ
อีซูซุสร้างแรงบันดาลใจรถ Modify Premium Lifestyle จัดโชว์ในงานบางกอกออโต้ซาลอน 2022 บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด จัดทัพยนตรกรรมคุณภาพ นำโดย All New Isuzu Mu X และใหม่ Isuzu D-Max หลากรุ่น พร้อมนำเสนอรถแข่งและรถแต่งจาก Modify Shop ชื่อดังของประเทศ ร่วมโชว์ในงานบางกอกออโต้ซาลอน 2022 มหกรรมแสดงและจำหน่ายยนตรกรรม พร้อมอุปกรณ์แต่งรถยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน วันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคมนี้ ณ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี อีซูซุสานต่อโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตต่อเนื่องโรงเรียนที่ 40 ส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดครบวงจรแก่โรงเรียนบ้านปางมะเยา อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าสานต่อโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต่อเนื่องสู่ปีที่ 10 มุ่งหวังยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ รวมถึงชุมชนใกล้เคียง ด้วยการส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดครบวงจร เพื่อแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน มุ่งหวังจะสร้างรอยยิ้มและคุณภาพชีวิตที่ดีจากน้ำสะอาดที่ผลิตได้เองในโรงเรียน พร้อมกันนี้ยังได้มอบเงินสนับสนุนการศึกษาและร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันแก่คณะครูและนักเรียนอีกด้วย
ขอขอบคุณ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips.